สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
Hundred miles per hour. My
พิเศษสำหรับแฟนๆ ยี่สิบสาม Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด เอช เอส Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง เอ เจ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
สิบเอ็ด โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตูกับแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลค่ะ แต่พวกเราทีมงาน ยี่สิบสาม Mania เนี่ยก็มีคอนเทนต์ดีๆ มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆทุกวันเลยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงอัปเดตข่าวคราวรอบลีกด้วยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมค่ะขอกำลังใจด้วยค่ะ กดไลค์ด้วยค่ะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันกด subscribe ด้วยนะคะ
ช่วยด้วยนะครับ
ขอเริ่มกันที่ข่าวของ Dallas Mavericks กันก่อนเลยนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอดีตนักกีฬาชื่อดังของทีมอย่าง J J Barea เนี่ยได้ประกาศการ retire จากการเล่นบาสอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวัย สามสิบแปด ปี ตัวของเขาคือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft นะครับต้องต่อสู้สร้างโอกาสของตัวเองนะครับจาก D League ซึ่งก็คือ G League ในปัจจุบันนี้เนี่ยแหละครับก่อนที่จะได้รับโอกาสนะครับจาก Dallas Mavericks ด้วย ไอ คิว ในการเล่นนะครับศักยภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามเรียกว่าทีมตรงข้ามเนี่ยคาดเดาไม่ถูกเลยว่า J J Barea เนี่ยจะมาไม้ไหน นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยทุ่มเทในการซ้อมขนาดไหนด้วยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนนะครับกับน้ำหนักเพียง แปดสิบสอง กิโลกรัมแบบนี้เนี่ยการต่อสู้ใน เอ็น บี เอ คืนแล้วคืนเล่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นจริงๆนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยทุ่มเทในการซ้อมแล้วก็พยายามพัฒนาทักษะในการเล่นขนาดไหน ตัวของ J J Barea เนี่ยนะครับเขาอยู่ใน เอ็น บี เอ ทั้งหมด สิบสี่ ฤดูกาลอยู่กับ Dallas Mavericks ทั้งหมด สิบเอ็ด ฤดูกาลแล้วก็ไปอยู่กับ T-Wolves สาม ฤดูกาลตัวของเขาเนี่ยสร้างชื่อแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของ Dallas Mavericks ในการคว้าแชมป์ปี สองพันสิบเอ็ด มากๆเลยนะครับในซีรีส์นั้นเนี่ยนะครับ Dallas Mavericks ตกเป็นฝ่ายตามซีรีส์ Miami Heat อยู่ สองต่อ หนึ่ง แล้วก็เป็นโค้ชริกคาร์ไรในขณะนั้นเนี่ยนะครับจับตัว J J Barea เนี่ยลงมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก หลังจากนั้นเนี่ยตัวของ J J Barea ก็สร้างมิติในการเล่นแบบใหม่ขึ้นมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนทีเด็ดการลุยเข้าไปทำแต้ม ผสมผสานกับการนำของเดิร์กโนวิสกี้ทำให้ Dallas Mavericks เนี่ยชนะ สาม เกมติดเลยนะครับและสุดท้ายก็สามารถคว้าแชมป์ไปได้ นั่นถือว่าเป็นการคว้าแชมป์แรกและก็แชมป์เดียวของ Dallas Mavericks จนถึงณเวลานี้เลยนะครับตลอดชีวิตในการเล่นของ J J Barea กับ Dallas Mavericks เนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นอันดับ ห้า ตลอดกาลของทีมเลยนะครับในการลงสนามทั้งหมด หกร้อยสามสิบเจ็ด เกม แล้วก็ถือว่าเป็นอันดับ แปด นะครับในการทำแอสซิสต์ในภาพรวมทั้งหมด สองพั พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ลูก แล้วก็ยังมีการยิง สาม คะแนนลงนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอันดับ แปด เช่นเดียวกันของประวัติศาสตร์ทีมที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก ลูกนี้เนี่ยแหละครับเหล่านี้นี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับนักกีฬาที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนแต่เล่นใน เอ็น บี เอ แล้วทำผลงานได้ขนาดนี้ เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยหานักกีฬาลักษณะแบบนี้ค่อนข้างยากแน่นอนสำหรับ Dallas Mavericks ย้อนกลับไปในฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยเคยเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับฝ่ายพัฒนานักกีฬานี่เนี่ยแหละครับแต่พอทำไปทำมาครับยังคงคันยังคงรู้สึกอยากจะกลับไปเล่นบาสตัวของเขาก็ไปเซ็นสัญญานะครับกับทีมที่สเปนและก็เปอร์โตริโกแต่บัดนี้เขาบอกแล้วนะครับว่าจิตใจของเขาเนี่ยสงบและเขาพร้อมที่จะ retire อย่างเป็นทางการแล้วจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของเขาค่อนข้างลำบากครับใจยังคงอยากเล่นบาสอยู่ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะ retire แต่บัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วครับและเขาก็ประกาศ retire อย่างเป็นทางการการที่ตัวของ J J Barea ประกาศ retire ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นนักกีฬาคนสุดท้ายในชุดของ Dallas Mavericks ที่ร่วมกันคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับนี่คือคนสุดท้ายเลยที่ประกาศตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาขวัญใจคนหนึ่งเลยนะครับของบรรดาแฟนๆ Dallas Mavericks แล้วก็จะต้องถูกจดจำในฐานะแชมเปี้ยนคนหนึ่งแน่นอนในอนาคตอันใกล้นะครับส่วนตัวแอดมินเชื่อว่ามาร์คคิวบันเจ้าของทีมนี้เนี่ยจะต้องดึงตัวของ J J Barea เนี่ยกลับมาช่วยทีมแน่นอนครับส่วนจะเป็นแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามารอติดตามชมไปพร้อมๆกัน
เราไปต่อกันที่ครอบครัวอันเทตคุมโปกันซะหน่อยนะคะ ล่าสุดค่ะทีม Wisconsin Herd ทีมใน G League ของทาง Milwaukee Bucks เนี่ยก็ได้เทรดเอาตัว Alex Antetokounmpo น้องชายคนเล็กของตระกูลอันเทตคุมโปเนี่ยแหละค่ะ จาก Raptors มาอยู่กับ Milwaukee Bucks เป็นที่เรียบร้อย Alex เนี่ยนะคะเขาจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีในเดือนหน้า เขาเคยเรียนมัธยมอยู่ที่ Milwaukee นะคะ แล้วก็ไปเล่นบาสอาชีพที่ลีกยุโรป หนึ่ง ปี ก่อนที่จะกลับมาทำการ draft ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าไม่ผ่านการ draft ค่ะ แล้วก็ได้รับโอกาสในทีมใน G League นะคะ Raptors ไนน์ โอ ไฟว์ เขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด สิบห้า เกม เกมเกมหนึ่งเนี่ยได้ลงไม่มากนะคะ ประมาณ เจ็ด นาทีเท่านั้น การมาครั้งนี้ค่ะทำให้ สาม พี่น้องอันเทโตคุมโปเนี่ยได้มาอยู่ร่วมเมืองมิลวอกกี้ด้วยกัน ตอนนี้ค่ะยังคงเหลือน้องคนที่ สาม นะคะ อย่างคอทัสอันเทโตคุมโปที่ยังคงเล่นบาสอาชีพอยู่ที่ลีกยุโรป ถือเป็นพี่น้องที่ต่อสู้ร่วมกันมาอย่างแท้จริงเลยนะคะเพื่อนๆ
อืม เราไปตามข่าวสถานการณ์ของเควินดูแรนต์กันสักหน่อยนะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราทุกคนแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยก็ทราบพร้อมๆกันนะครับว่าตัวของเควินดูแรนต์เนี่ยเขาต้องการให้ทางทีมบรุกลินเนสเนี่ยเทรดตัวของเขาออกจากทีมจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ร่วมเดือนแล้วนะครับยังไม่มีการขยับขยายใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นแต่ก็มีข่าวมากมายหลายข่าวเข้ามามากตลอดเวลาเลยนะครับว่าทีมนั้นทีมนี้เนี่ยให้ความสนใจอยากจะเอาตัวเควินดูแรนต์เข้าไปร่วมทีมและล่าสุดที่เป็นกระแสหนักๆมากณเวลานี้นั่นคือ Boston Celtics ล่าสุดเนี่ยมีการพูดคุยกันนะครับกับ Brooklyn Nets และตามข่าวก็ถือว่ามีการพูดที่จริงจังมากๆเลยโดยทาง Boston Celtics เนี่ยเขาเสนอ Jaylen Brown นะครับ Derrick White แล้วก็สิทธิ์ draft รอบแรกอีกสามสิทธิ์รวมไปถึงสิทธิ์การสลับการ draft รอบแรกอีกสองสิทธิ์แต่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขาต้องการมากกว่านั้นสิ่งที่ทาง Brooklyn Nets ต้องการมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับนั่นคือการเอาตัว Marcus Smart ครับผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีเข้ามาร่วมอยู่ในแพ็กเกจการเทรดครั้งนี้ด้วยก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยทาง Boston Celtics ก็ชะงักไปนะครับเพราะว่าเขาไม่พร้อมที่จะต้องเสียทั้ง Marcus Smart ไม่พร้อมที่จะเสียทั้ง Jaylen Brown แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับย้อนกลับไปในช่วงปี สองพัน พันสิบสาม สองทีมนี้เนี่ยเคยมีประวัติการเทรดมหาโหดร่วมกันมาก่อนแล้วนะครับ โดยทางเซลติกส์มีการเทรดเควินการ์เน็ตแล้วก็พอลเพียสไปให้กับทางบรุกลินเนสแลกกับสิทธิ์ดราฟต์เพียบไปหมดเลยนะครับ และสิทธิ์ดราฟต์ที่ว่านั้นเนี่ยปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็คือตัวของเจสันเททัมแล้วก็เจเลนบราวน์แต่ทางบอสตันเซลติกส์ณเวลานี้เนี่ยพวกเขาไม่ต้องการให้ใครมาแตะมายุ่งกับเจสันเททัมเลยนะครับ แต่คนอื่นๆเนี่ยคือคือเขาก็พร้อมครับที่จะรับฟังข้อเสนอในการเทรด ในส่วนของเจเลนบราวน์เนี่ยนะครับพอเขาทราบข่าวว่ามีชื่อของเขาเนี่ยพ่วงอยู่ในแพ็กเกจการเทรดแบบปลิวว่อนอยู่บนโลกออนไลน์ลักษณะแบบนี้อีกแล้วเนี่ยเขาก็ได้แต่เซ็งนะครับแล้วก็ได้แต่ทวิชมีตัวสั้นๆเองครับ เอส เอ็ม เอช เนี่ยนะครับหรือว่าที่ย่อมาจาก Shake My Head เนี่ยนะครับได้แต่ส่ายหัวบอกโอ้เซ็งอีกแล้วเป็นเรื่องแบบนี้อีกแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยลักษณะแบบนั้น นี่คือสิ่งที่ตัวของเจเลนบราวน์เนี่ยเขาแสดงออกมานะครับส่วนตัวแอดมินพอเห็นข่าวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าทาง Boston Celtics เนี่ยเขาไม่น่าที่จะพร้อมเสียทั้งมาคัส สมาร์ทเสียทั้งเจเลนบราวน์เพราะว่า สอง คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักสำคัญที่ทางทีม Boston Celtics เนี่ยเขาสร้างขึ้นมา ถ้าเกิดขาดไปคนใดคนหนึงเนี่ยนะครับมันจะทำให้สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาทะลุเข้าไปจนถึง เอ็น บี เอ Finals เนี่ยพังทลายไปหมดเลย หลักๆ แล้วทั้งทีม Boston Celtics ส่วนตัวแอดมินนะครับมองว่ามี สี่ แกนหลักครับนั่นคืออย่างเจสันเททัมเจเรนบราวน์มาคัสสมาร์ทและก็โรเบิร์ตวิลเลียมถ้าเกิดเสียไป สอง คนเนี่ยโอ้โหหนักหน่วงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเสียแค่คนเดียวนะครับอย่างเจเรนบราวน์ที่เป็นข่าวและอีกคนนึงเป็นเดริกไวท์แล้วก็เป็นสิทธิ์ดราฟต์แบบนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินมองว่าโอเคนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับมีทั้งเจสันเททัมเควินดูแรนต์มาคัสสมาร์ทสามคนนี้เนี่ยจะกลายเป็น Big Three ที่น่ากลัวมากๆเลย แล้วเคมีในทีมก็น่าจะลงตัวมาคัสสมาร์ทเนี่ยสามารถเล่นเกมรับได้อย่างเต็มที่มากๆเลย สาม คนนี้เนี่ยนะครับเหมือนเครื่อง speed ให้กับทางทีม Boston Celtics มุ่งหน้าไปสู่แชมป์มุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอนเลยครับแม้ว่าในส่วนของเควินดูแรนต์เนี่ยนะครับอาจจะดูแปลกๆ ที่เขาไปร่วมทีมกับ Boston Celtics แต่ก็คิดว่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แคร์อะไรมากมายครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ตอนนั้นเควินดูแรนต์เนี่ยเขาอยู่กับ โอ เค ซี ตอนนั้น โอ เค ซี ก็แพ้ Golden State Warrior นะครับแล้วสุดท้ายตัวของเควินดูแรนต์เองเนี่ยเขาก็มาร่วมทีมกับ Golden State Warrior พา Golden State Warrior ต่อสู้กับ Cleveland Cavaliers และก็คว้าแชมป์ได้ ล่าสุดในฤดูกาลที่ผ่านมาเควินดูแรนต์อยู่กับ Brooklyn Nets เจอ Boston Celtics เนี่ยกวาดซีรีส์เรียบเลยนะครับ สี่ต่อศูนย์ และถ้าเกิดตัวของ KD ไปร่วมทีมกับ Boston Celtics ในครั้งนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะนำทีมไปสู่แชมป์ได้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็ยังคงไม่ทราบ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งปวง Boston Celtics ไม่ยอมทำการเทรดนะครับถ้าเกิดจะต้องมีทั้งเจเรนบราวน์แล้วก็มาคัสสมาร์ทไปให้กับทาง Brooklyn Nets เหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่น่าติดตามเหลือเกินครับเป็นข่าวที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่นะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวพวกเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบแน่นอน
และอีกจุดหนึ่งที่ตูว่าแปลกมาก ๆ เลยนะคะ หากเกิดการเทรดขึ้นมาจริง ๆ เนี่ยทั้ง สอง ทีมอยู่ในดิวิชั่นเดียวกัน คงจะต้องแข่งกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันอีกอยู่แบบนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยส่วนมากนะคะ การเทรดนักกีฬาระดับท็อปเนี่ยหากไม่มีความจำเป็นจริง ๆ ทีมจะไม่เทรดกับทีมที่อยู่ในดิวิชั่นเดียวกัน ไม่ให้เป็นหอกข้างแคร่กันทิ่มแทงกันไปมานะคะ คงจะมึนๆงงๆกันนิดนึงเลยค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราไปต่อที่ชาร์ลอตฮอร์เนตส์กันซะหน่อยนะคะ ล่าสุดค่ะมีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยให้ความสนใจเอาตัวเคมบาวอลเกอร์กลับมาร่วมทีมนะคะ ถ้าหากว่าเคมบ้าเนี่ยมีการเจรจาจบสัญญากับทาง Detroit Pistons เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เคมบาวอลเกอร์นี่คืออดีตผู้เล่นระดับตำนานของทีมนะคะ draft มาในอันดับที่ เก้า นะคะ ปี สอง พันสิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยยังเป็น Charlotte Bobcats อยู่เลยค่ะ สร้างผลงานสร้างชื่อเสียงค่ะ เป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Charlotte Hornets เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มค่ะจำนวนนาทีในการลงสนามทำการแข่งขันการยิงลูกโทษแล้วก็การยิง สาม คะแนน ติด All Star ถึง สาม ครั้งนะคะ แล้วก็ติด All เอ็น บี เอ ทีม สาม ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวในชีวิตการเล่น การกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยจะเหมือนเป็นการกลับถิ่นเก่าเลยนะคะ และก็ยังมีข่าวอีกค่ะสำหรับ Charlotte Hornets ว่าเขาให้ความสนใจเอาตัวเจ้าจิ๋วจอมแจ๋วนะคะ จอมนักสู้เลยค่ะของ เอ็น บี เอ อย่างไอเซโทมัสเข้ามาร่วมทีม ถ้าหากว่าทั้งสองคนนี้กลับมาร่วมทีมค่ะ ก็จะทำหน้าที่เป็นการสำรองเสริมให้กับลาเมโลบอลเป็นหลักเลยค่ะ
เราไปดูการเปิดเสื้อแข่งใหม่นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ของ Detroit Pistons มาในธีม Classic Edition นะครับเป็น The Teal Jersey คำว่า Teal นี่นะครับ T E A L เนี่ยเป็นคำเรียกเฉดสีนะครับสีน้ำเงินอมสีเขียว ถอดแบบมาจากชุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันหนึ่ง ของพวกเขาเนี่ยแหละครับชุดชุดนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่บรรดาแฟนๆของ Detroit Pistons เนี่ยต้องการจะให้ทีมเนี่ยเอากลับมาใช้เหลือเกินเพราะเป็นชุดที่คลาสสิกมากๆและบัดนี้แฟนๆของพวกเขาก็สมใจมากๆเลยนะครับทาง Detroit Pistons เอากลับมาแล้วครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้พวกเราสองคนเนี่ยนะครับเคยทำความหมายของโลโก้ทีมที่มาที่ไปของชื่อทีมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะแนะนำเอาไว้ให้ด้านบนนะครับเมืองดีทรอยต์เนี่ยนะครับเป็นเมืองที่โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์คำว่า Piston เนี่ยหมายความว่าลูกสูบนะครับก็สื่อให้เห็นว่าเมืองดีทรอยต์ก็มีลูกสูบลักษณะแบบนี้และถ้าเกิดเพื่อนๆมองบนเสื้อแข่งชุดนี้เนี่ยนะครับบริเวณตัว S ทั้งสองคำนี้เนี่ยเขาก็จะสื่อเหมือนปลายท่อไอเสียมีไฟวุ่งฟุ่มออกมาแบบนี้เนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ทาง Detroit Pistons เขาต้องการจะสื่อออกมาจากชุดนี้พร้อมกับหัวม้าที่มีเพลิงเลยครับเป็นความเร็วย้อนกลับไปแฟนๆบาสในยุค เก้าสิบเนี่ยจะต้องจำชุดนี้ได้แน่นอนนะครับนักกีฬาเด่นๆดังๆเทพๆตำนานของทีม Detroit Pistons เนี่ยใส่กันเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Grant Hill Joe Dumars Ben Wallace หรือจะเป็น Jerry Stackhouse ซึ่งก็เชื่อว่าจะต้องขายดีแน่นอนนะครับบรรดาแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็มีแต่จะต้องเตรียมตัวเสียเงินแน่นอนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่กำลังมองหาเสื้อบาสเนี่ยนะครับอย่าลืม Hoop Station นะครับใส่โค้ดของพวกเราครับ เอช เอส Mania ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าราคาปกติแต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าที่ลดอยู่แล้วนะครับใส่โค้ดของพวกเราไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทุกเดือนนะครับขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับแว่วๆมาว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย Hoop Station มีของมาให้พวกเราเนี่ยช้อปปิ้งอีกเพียบเลยครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ ยิ่งเข้าใจ เอ็น บี เอ ยิ่งดู เอ็น บี เอ สนุก อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีนของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ